ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับผม วันนี้พาพี่น้องออกมาทงไห่ทงหน้าอีกคือเก่าครับผมครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เป็นเมนูกินกับข้าวครับผม สิเป็นเมนูกินส้มครับผม มะม่วงป่ามะม่วงค่ำบ่แม่มะม่วงค่ำบ่แม่
ม่วงค่ำ
โอ้ มันอยากใหญ่โพดแล้วครับนี่
ใส่มะม่วงกวน
แม่นเฮ็ดที่เฮ็ดมะม่วงกวนนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของมันคือหอมเนาะแม่เนาะกลิ่นมันสิ หอมๆถ้าบางคนบ่มักก็สิว่าคิ้วครับผม นี่ครับยางมาจากลายจักหน่อยครับผม
แช่น้ำซะก่อน
มะม่วงพันธุ์นี้
กันก็มะม่วงซี่นะแซ่บกว่ามะม่วงซี่อยู่
นี่ครับ เขาก็ปาดเครื่องในนี่ครับปาดหัวออกแส่หน้าไว้จักหน่อยครับผมนี่ครับแจ่วปลาแดก ใส่กะปิ มีปลาแดกตอนพร้อมด้วยครับนี่นี่ ปลาแดกพร้อมพริกสดหอมแดงแบบนี้เลยบ่ต้องหั่น นะครับพี่น้อง มาจวดๆน้ำกันก่อนกินข้าวเที่ยงครับผม น้ำลายแตกจวดๆ สวัสดีครับพี่น้องมาครับมาจวดๆก่อนกินข้าวน้ำกันครับผม อืมคัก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 
เต็มต้นเลย
ปลาแดกตอนครับผมเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปกินอยู่ใต้ต้นมันเลย อืม อืมนะครับ <coughs> จวดจวดพี่น้อง ชั่วคักขนาด เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดแจ่วไปกินอยู่ใต้ต้นเลย บ่จวดบ่แม่
ยกขึ้นไป ยาวไปเลย
อืม
บ่ฮอดร้อยเมตรบ่ฮอดสองร้อยเมตรยาวไปฮอดต้น
นี่ครับ หอมแดงใส่ ได้การนะผม อืม มะม่วงคำครับ ที่เอามาเห็ดมะม่วงแผ่นผมเห็ด มาเก็บไปเห็ดมะม่วงแผ่นนะครับต้นใหญ่ๆ ลักษณะสิเป็นแบบนี้นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับมะม่วงคำ นะครับพี่น้องมาแซ่บกันต่อครับ พอดีพี่คาน เพิ่นอยากได้แกงง่วงว่าซั่น อืม ใส่แบบนี้เลยครับผม อืม ฉีกตอนเบิ่งกันนะใส่แล้ว นี่ครับ ตอนปลาแดกพร้อม พริกพร้อม นี่ครับ มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม อืม <coughs> ต้องยำดีๆครับคาคอ ยันอิ่มข้าวเที่ยงเลยเด้อครับนี่ผมว่า ปลาแดกตอนเสียดายหมดละแม่เอ้ย อืม สมอยาก <coughs> กะปิเหรอ <coughs> ลองกะปิบ้างครับ ลองกะปิเบิ่ง กะปิเพียวๆ เอาพริกใส่จักหน่อย นี่ครับ เพิ่ม นี่ครับ อืมแบตกล้องก็สิหมดบัดทีนี้ <coughs> ครับพอดีแซ่บสำนึก วางน้ำจักหน่อย อืมเผ็ดอยู่เลย กะปิจักหน่อยครับผม อืมครับ อืม
แซ่บกว่ามะม่วงแก้ว
อืม แซ่บกว่ามะม่วงแก้วมะม่วงแก้วบ่แตะเลยครับ
ใหญ่เร็วมาก
มาครับ อืม
ต้องหางสั้น
อ่า แสบท้องเลย แสบท้องครับแสบท้องเขาจำจะคำ อืม ใครเนี่ย
เอาให้เพิ่นเบิ่งดูหมากหมากมาบ่
อืม
กินแล้วปากต่ำ
แม่ก็ หมักมาวอ
ผลไม้ ธรรมชาติ
ใครเคยเห็นนะครับ
ดกดก
เป็นรสชาติได้ไหมแม่
หวานหวาน
บอก
หวาน
อ่า โอ้ยแล้วเลยข้าวเที่ยง <coughs> กินส้มละกินมะม่วงละ ปิดท้ายก่อนครับผม จักตอนกัน เพจมะม่วงกันเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง <coughs> ผมมีทิพย์ สุด สวัสดีครับ